จะมาลดราคาพิเศษตอบแทนพวกคุณก็แล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้นี่จะมาเป็นตอนของรถตู้ส่วนบุคคล เอาขวามือป๋าก่อนแล้วกัน ถือว่าเป็นรถครอบครัวนะ เรียกว่ารถครอบครัวดีไหม ซึ่งตัวเขาเนี่ยจริงๆเป็นรถตู้ 11 ที่นั่ง แต่ว่าให้ออปชั่นดีถูกไหมและคันนี้นะเป็นตัว 2.5 Elite ปี 17 นะ ปกติป๋าก็วางราคาค่อนข้างพิเศษแล้วล่ะ ราคาอยู่ที่ 899,000 นะ แต่วันนี้ป๋าลดพิเศษไปอีก 50,000 เหลือ 849,000 ผ่อน 15,000 ดีไหมคุณมาดูไฮไลท์รูปหล่อของงานอย่างคันนี้นะ คันนี้เป็นพี่โต Toyota Alphard SC Package ปี 2023 ไมล์ 9,000 โอ้โห น้องๆ ป้ายแดงเลย ตัวนี้เปิดตัวในประมาณ 3,590,000 เรียกว่า3ล้าน6แหละป๋าตั้งตอนแรกอยู่ที่ประมาณ3,190,000 วันนี้ไหนๆเอามายำแล้วลดใหญ่ไปเลย 100,000 บาท เหลือ 3,099,000 ใครสนได้ รีบมาเอาเลยนะอ่ะสุดท้ายคันนี้นะ ไม่ใช่ Hyundai H1 ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะ หลายคนสงสัยว่าทำไมราคามันดุจัง คันนี้บอกเลยว่าเขาเป็น Hyundai Grand Starex รถ 7 ที่นั่งของแท้เอาจริงๆก็คือ positioning เดียวกับตัวเอาผ่านนี่แหละนะ ตัวนี้คุณจะได้อะไร คุณจะได้อารมณ์หรูหราในค่ายของ Hyundai นะ ตัวนี้เนี่ยป๋าตั้งอยู่ปกติถ้าใครติดตามอยู่นะ ก็จะอยู่ที่ 1,499,000 วันนี้ป๋าลด100,000 เหลือ 1,399,000 ไง เอื้อมถึงไหม และนี่ก็คือป๋ารถใหญ่เลยรถหลักแสนทุกคัน รถครอบครัวที่ใครต้องการอยากจะได้บางคนอยากจะเปลี่ยนอารมณ์ไม่อยากจะขับ PPV มาเลย มาลองแล้วคุณจะติดใจ ที่สำคัญทุกคันใช้เงินออกรถเพียงแค่ 8 บาทเท่านั้น สนใจก็รีบทักมาได้เลยนะ